นักอธิบายอัลกุรอานกล่าวว่าไม่มีการขัดแย้งระหว่างบรรดานักอ่านคือคือนักกุรอ กับบรรดาอุลามะว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยมีเจ็ดอายะห์ แต่ถ้าว่าพวกเขา มีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับอายะห์ที่เจ็ด ว่าเป็นอายะห์ไหนอ่ะอันนี้ชัดเจนครับ ว่า ในซูเราะห์ฟาติฮะห์นี่มีเจ็ดอายะห์ อ่ามีเจ็ดอายะห์ครับ นะ ถ้าเราดูในอัลกุรอานนี่ เอ่อเพราะว่าบางอุลามะ บอกว่าบัสมาละห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมคืออายะห์หนึ่งในซูเราะห์ฟาติฮะห์ แต่บางอุลามะบอกว่า บัสมาละห์นี่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไม่ใช่อายะห์ไม่ใช่อายะห์ของซูเราะห์ฟาติฮะห์ แต่เป็น เอ่อเป็นอายะห์ในซูเราะห์อันนัมล แต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป็น ประโยคที่เรากล่าว เริ่มต้นซูเราะห์ทุกๆซูเราะห์ ตรงนี้แหละความขัดแย้งในการอะไร เห็นต่างในการคิดอายะห์ แต่ อิตติฟาก และก็ไม่มีการขัดแย้งในบอกว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์มีเจ็ดอายะห์ ฉะนั้นอันนี้สำคัญ ที่เราต้องเข้าใจว่า